พระมหากษัตริย์ไทย ราชวงศ์ธนบุรี สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี มีพระนามเดิมว่าสิน เป็นคนไทยเชื้อสายจีน เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรี และเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวของราชอาณาจักรธนบุรี เดิมพระองค์เป็นนายทหารในรัชกาลสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ ต่อมาพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ เกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระองค์ได้เป็นผู้ขับไล่ทหารพม่าที่ยึดครองกรุงศรีอยุธยาอยู่ในเวลานั้น และได้ปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา โดยพระองค์ย้ายเมืองหลวงไปยังกรุงธนบุรีและรวบรวมแผ่นดิน ซึ่งมีขุนศึกก๊กต่างๆ ปกครองอยู่ให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง เช่นเดียวกับการขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ยังทรงฟื้นฟูราชอาณาจักรในด้านต่างๆ ให้กลับคืนสู่ภาวะปกติหลังสงคราม ทั้งส่งเสริมกิจการด้านเศรษฐกิจ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม วรรณกรรม และการศึกษา ภายหลังรัฐบาลไทยประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสิน และยังทรงได้รับสมัญญานามมหาราช พระองค์ทรงเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ หก เมษายน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เมื่อพระชนมายุได้ สี่สิบแปด พรรษา หลังถูกสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หรือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งเป็นพระสหายสำเร็จโทษและสืบราชสมบัติต่อเป็นต้นราชวงศ์ ราชวงศ์จักรีในปัจจุบัน รวมเวลาครองราชย์ สิบห้า ปี พระองค์มีพระราชโอรสและพระราชธิดารวมทั้งสิ้น สามสิบ พระองค์ พระองค์ทรงเป็นวีรกษัตริย์ของชาติไทยที่ประชาชนรู้จักดีและเป็นที่เคารพสักการะมากที่สุดพระองค์หนึ่ง นอกจากนี้ยังมีพระบรมราชานุสรณ์ของพระองค์ที่ประดิษฐานมากที่สุด